เฉลิมพระชนมพรรษาราชินีสยาม สิรินามพระบุญญาประเสริฐศรี เคียงภูวนาถภักดิ์มั่นคงองค์ภูมี มิ่งธานีจักรีวงศ์ธำรงไทย ราชสมภพคำรบน้อมโสมนัส เรืองจรัสเอกอุดมสมสมัย กอบกุศลพรั่งพร้อมน้อมหทัย ราชอวยชัยแซ่ซ้องสดุดี อัญเชิญพรเทพไทยพระไตรรัตน์ ปกบันดาลดลพิพัฒน์สวัสดิ์ศรี น้อมศิระถวายพระพรราชินี สดุดีเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษรานีหงสาคำสงวนพฤกษ์ ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค 5 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ